สวัสดีครับ กระผม อดิศรเพียงเกษ วันนี้วันที่สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปัญหาเรื่องวัคซีน ยังเป็นปัญหาวาระของชาติ ที่พี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่า ตั้งความหวังไว้ว่า อยากจะได้อยากจะฉีดวัคซีนเพื่อ สร้างภูมิคุ้มกันต่อสู้กับ โควิด สิบเก้า เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันรวมให้ประเทศชาติ ได้เดินหน้าต่อไปในด้านทุกด้าน ถ้าแก้ปัญหาเรื่องโควิดไม่ตกครับ ทุกอย่างแก้ ทุกอย่างของชาติบ้านเมืองไม่ว่าปัญหาเศรษฐกิจการเมืองการทหารหรือในทุกๆด้านมันเดินไปไม่ได้ วัคซีนนะครับ ผมว่ามัน มันเป็นเรื่องของรัฐธรรมนูญ ซึ่งผมก็พยายามพูดอยู่ตลอดเวลา ว่า รัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเจ็ด เขาว่าบุคคลย่อมมีสิทธิได้รับ บริการสาธารณสุขของรัฐ บุคคลผู้ยากไร้ย่อมมีสิทธิได้รับบริการสาธารณสุขของรัฐโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายตามที่กฎหมายบัญญัติ บุคคลย่อมมีสิทธิ์ได้รับการป้องกันและขจัดโรคติดต่ออันตรายจากรัฐโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย อันนี้ชัดเจนที่สุดนะครับมาตรา สี่สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นรัฐ ต้องมีหน้าที่ จัดหาวัคซีนมาฉีดให้แก่พี่น้องประชาชนโดยไม่มีเงื่อนไขครับ อย่าอ้างว่าไม่มีสตางค์ เงินนั้นมี วันนี้ พระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเข้าสภา สามสิบเอ็ด หนึ่งสอง ครับ ทางพรรคฝ่ายค้านพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกล และพรรคอื่นๆที่ทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านจะไม่รับหลักการ เพราะว่า เงิน สามจุดหนึ่ง ล้านล้านบาทซึ่งใช้เป็นงบประมาณรายจ่ายปี หกสิบห้า นี้ ใช้ไม่ถูกวาระสำคัญโอกาสอันไหนด่วนอันไหนเร่งด่วนไม่รู้เรื่องครับรัฐบาลประยุทธ์ เอาเงินภาษีอากรของพี่น้องประชาชนแทนที่จะเอาไปจัดซื้อวัคซีน มาฉีดให้แก่พี่น้องประชาชนฟรี นี่ยังจะ มีความต้องการซื้อเรือดำน้ำยุทโธปกรณ์อยู่ อะไรไม่รู้ครับปัญหาสาธารณสุขมันเป็นปัญหาอันดับหนึ่งของประเทศชาติพวกคุณยังไม่รู้ว่าอันไหนสำคัญไม่สำคัญ ผมอ่านข่าวทางโซเชียลทางประเทศสาธารณรัฐบราซิลครับประชาชนลงถนน เดินขบวนขับไล่ประธานาธิบดีของเขาที่แก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า ล้มเหลวพี่น้องประชาชนบราซิลตายเป็นเบือเลยครับประชาชนชาวไทยนี่ก็ตายทุกวัน ปล่อยให้ประชาชนตายต่อหน้าต่อตาได้อย่างไรประยุทธ์ คุณต้อง สั่งซื้อไม่ใช่ให้องค์กรอื่นตัดหน้าคุณไปสั่งซื้อ องค์กรอื่นมันจะมาใหญ่กว่ารัฐบาลได้ยังไง เช่นองค์กรของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ก็เป็นองค์กรที่อยู่ในกำกับของกระทรวงสาธารณสุขทำไมจุฬาภรณ์ทำได้ทำไมประยุทธ์ซึ่งรวบอำนาจทั้งหมดในการแก้ไขปัญหาสบคสั่งซื้อ วัคซีนยี่ห้อดังๆยี่ห้อไหนก็ได้ก็เข้ามาสิครับ ทำไมสั่งซื้อไม่ได้รัฐบาลมีเยอะแยะมีทูตพาณิชย์มีทูตทุกทูตอยู่ที่ประเทศต่างๆเจรจาความเพื่อจะนำวัคซีนมาฉีดให้แก่พี่น้องประชาชนฟรี แม้จะเป็นวัคซีนในทางเลือกก็ตามแต่ประชาชนเขาไม่ให้ฟรีนะครับจุฬาภรณ์เขาไม่ให้ฟรีถ้าอยากจะได้ก็ไปซื้อจากเขา นี่เป็นปัญหาว่าเงินภาษีอากรกำลังเล่นลิเกเล่นละครอะไรกันอยู่ วัคซีนดีและฟรีมีทั่วโลกครับ นี่อยู่ในโซเชียลเขาผมไปอ่านดูนะครับวัคซีนดีและฟรีมีทั่วโลกยกเว้นในประเทศไทย เงินทอนไม่มีของดีไม่เข้า <laughs> เงินทอนไม่มีของดีไม่เข้า อันที่เข้าฮูก็ไม่รับรองเลือกยี่ห้อฉีดให้ตัวเองก็ไม่ได้ พอฉีดแล้วตายก็บอกว่าไม่เกี่ยว เอกชนจะนำเข้า ของดีเข้ามาก็กันท่าไปไปมามาดันมีองค์กรหนึ่งประกาศนำเข้า เข้าได้โดยไม่มีโดยไม่ผ่านรัฐบาล องค์กรหนึ่งนำเข้าโดยไม่ผ่านรัฐบาลประชาชนดีใจเริ่มมีความหวังครับแต่ปวดใจจ้าเมื่อรู้ว่าเอามาขายไม่ได้มาแจกฟรี คุณอย่าไปโทษใครนะครับประยุทธ์คุณต้องสั่งวัคซีนมาฉีดให้แก่พี่น้องประชาชนฟรี ถ้าคุณไม่มีปัญญาคุณทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีต่อไปไม่ได้แล้วโควิดทำให้คุณตกบัลลังก์ การรัฐประหารคุณก็ไม่สง่างามอยู่แล้วโดนโควิดซ้ำลูกนี้ไม่มีปัญญาฉีดวัคซีนให้แก่พี่น้องประชาชนจะห้าสิบล้านคนห้าสิบล้านโดสเอามาจากไหนครับ ทำอย่างนี้ประชาชนรอผมเจอใครว่าฉีดวัคซีนได้ยังถามฉีดวัคซีนได้ยังฉีดแล้วเป็นยังไงเป็นยังไงประชาชนมีความต้องการอยากฉีดวัคซีนแต่รัฐบาลชุดนี้แหมรู้สึกมั่วเหลือเกินไม่รู้จะลงที่ไหนยังไงฉีดอะไร อย่าให้องค์กรอื่นสั่งนำเข้าสิครับรัฐบาลนายกรัฐมนตรีมีองคาพยพเยอะแยะไม่มีปัญญาสั่งวัคซีนเข้ามาก็อย่าเป็นนายกรัฐมนตรีสิวะ ประชาชนเขาโกรธ เอายามมาเป็น ซี อี โอ สอนเท่าไหร่ก็ไม่จำ แม่ มันน่ารำคาญประเทศไทยทำไมมันตกอับถึงขนาดนี้ประเทศไทยของเราเป็นที่รักของทุกคนแต่มียามมาเป็น ซี อี โอ มันก็พาประเทศตกเหวลงเหวตกน้ำทะเลออกน้ำทะเลไม่รู้ทิศทางไหนเลยครับไม่มีทิศทางในการแก้ปัญหาสุขภาพของพี่น้องประชาชนไม่มีอะไรจะสำคัญยิ่งกว่าชีวิต นายกอบจ.ปทุมธานีเขาจะทุ่มเป็นพันล้านเลยนะครับขอซื้อจาก ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เขามีงบ ก็เปิดโอกาสให้เขางบประมาณของคุณเนี่ยกู้ไปเจ็ดแสนล้านก็ดีหรือจะเข้า สามจุดหนึ่ง ล้านล้านวันนี้ก็ดีเอามาซื้อวัคซีนสิวะ ขอบคุณครับ